อากาศอบอ้าวพี่น้อง เพราะว่าฝนตก แล้วก็ฝนกำลังจะตกอีก ฝนตกทั้งคืน และก็ตกตอนเช้าอีก เพิ่งจะหยุดไปประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วเราก็ออกมาประกอบอาหาร ใช้ฟืนเอา มาต้มถั่วลิสงแล้วก็ย่างปลาทูน่า เอ้ย ปลาทูอะไรนะเขาเรียก พวกปลาทูใหญ่ พวกปลาสบะ หรือเขาเอิ้นปลาอะไรก็ไม่รู้ ที่มันใหญ่กว่าปลาทู ตัวกลมๆ เนื้อเยอะกว่าปลาทูอะ หากิจกรรมทำผ่อนคลายนะพี่น้องเนาะ ปิ้งย่าง จะให้ดูต้มเสร็จแล้วเนี่ย ใช้ฟืนมันค่อนข้างจะต้มนานหน่อยนะ ถั่วลิสง ต้มนานหน่อย จะได้เปื่อย ไม่เป็นไรหรอก เราใช้ฟืน ไม่เปลืองแก๊ส อร่อย เบื่อดีค่ะ จี่บักพริก ปิ้งปลาสามตัว กิ้งไปตำป่นพี่น้อง เอาไปทำน้ำพริก เอาไปตำน้ำพริก ข้าวเย็น กับข้าวเย็น แล้วก็ลวกผัก แล้วก็กินกับแตงกวา กินกับมะเขือ พี่น้อง นึ่งข้าวเหนียว อยู่ในบ้านก็นอนหลับพี่น้อง กินยาแล้วก็นอนหลับ เพราะฉะนั้นเราต้องออกมานอกบ้าน จะได้หายใจโล่งๆ หน่อย อยู่แต่ในบ้านก็บ่ไหว มันทำให้เราง่วง ถึงไม่กินยาแล้วก็ ดูคลิปไปแล้วก็หลับ